สวัสดีเอฟซีทุกๆคนเด้อ ผู้ติดตามลาวพัฒนาปู่ขุน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 กรกฎาคมเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่วันที่ 14 ลาวพัฒนากะ ของปู่ขุนก็ได้ตั้งแต่วิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อ รูด 3 รูด 5 เด่น 3 เขารูด 5 อยู่พี่น้อง ได้รูดอยู่ ได้ผ่านอยู่ ผ่านไปได้อยู่เนาะ เลขผันออก 002 588 588 เลขเป่านี่ปู่ขุนย้านอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าคันเลขตั้งหลักกะได้แต่ 5 กับ 8 นะพี่น้องเนาะ ผลเป็นอยู่หลัง กับผิดพลาดไป เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 0 3 5 7 8 5 โต หน่อย คันหน่อยโตนี่เขาบ่หมดพี่น้อง ถ้าเจ็ดโตนี่มาตรฐาน อันนี้ห้าโตเขาบ่หมด รูดก็มี 3 กับ 5 เขารูด 5 คือ 25 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาใหม่ เอาใหม่ของวันที่ 17 เด้อบัดนี้ แต่ว่าทำคลิปวันที่ 15 มื้อนี้วันที่ 15 ละ วันเสาร์ที่ 15 มื้อนี้พี่น้อง ทำคลิป คือว่ามันบ่มีรายการหยังก็เลยได้จัดลาว เดี๋ยวของเซียนนาดีกับของเซียนปาตันจังรอทีหลังเป็นมื้อ อาจสิเป็นมื้ออื่น ของปู่ขุนนั่น ของลาวสามัคคีนั่น มื้อนี้เบรกไว้ก่อนเด้อ เพราะว่ามันทำการบ่ทันพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ของมื้ออื่น ของมื้อนี้บ่ได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทางช่องของลาวพัฒนานี่ ของมื้อนี้บ่ได้เห็น วันที่ 15 นี่บ่ได้เห็นลาวสามัคคีพี่น้อง บ่ได้ออกอากาศ เพราะว่ามันขัดข้องอีหยังหลายอย่างอยู่ มื้ออื่นจั่งเบิ่งนะพี่น้องเนาะ งับงบมื้อหนึ่ง ก็บ่ทันมีคนเบิ่งหลายปานใดดอก ก็ผู้ติดตามก็อดทนเอาเด้อ มื้ออื่นจั่งเบิ่ง มื้อนี้งด มื้อนี้วันที่ 15 บ่ออกอากาศ ลาวสามัคคีบ่ออกอากาศ บอกซะก่อน ออกอากาศบ่ทัน สวยแล้ว ก็เลยออกบ่ได้ มาคิดแล้วมันส่งก็ส่งบ่ทัน พี่น้องก็อาจสิบ่เห็น ก็เลยบ่ได้เอาออกอากาศให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้ออื่นจั่งเบิ่ง เอาแต่ฮานอยก่อน ฮานอยปล่อยไปแล้วละ อันสิปล่อยอยู่นี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นลาวสามัคคี ของลาวพัฒนา งวดที่แล้วกะ วันที่ 14 กะ เลขเคียงก็มี 0 3 5 7 8 จับคู่ 03 07 05 วิ่งรูดก็ 3 กับ 5 35 85 83 57 สามตัวกะ 635 507 950 สี่ตัวกะ 6635 6507 6950 หลุดไปพี่น้อง จับคู่ ตัวจอบ่แตก บ่เข้าแต่ตัวหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้อยู่ พันได้อยู่ เซียนหลุดทั้งหลาย บาดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ 17 เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่ง ก็บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง มาเบิ่ง มาชม มาเชียร์ มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกันต่อไป อย่าถิ่มอย่าปากัน แม่นบ่เข้าจอก็เข้ารูดไปได้อยู่พี่น้องเนาะ นี่ค่าปลาทูอยู่ดอก ค่าปลาทู ค่ารถค่าลาไปโรงเรียนของลูกหลานอยู่ดอก ค่าปลาทูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แต่เข้ารูด อยากให้เข้าเต็มๆ พุ้นละ ตัวจอหังบ่เข้างวดนี้ เที่ยวนี้หลุดพี่น้อง เที่ยวนี้หลุด เอาเลขเคียงเรื่องตั้งหลัก โอ้ หลายยายห่าง พี่น้องสิถ่าเบิ่ง บนล่าง เลขเคียง บนล่าง เลขเคียง 1 2 4 5 7 7 8 9 ยับกล้องจักหน่อย เคียงเจ็ดตัวพี่น้อง เจ็ดตัวเคียง เคียงเจ็ดตัว วิ่ง รูด วิ่ง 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 7 กับ 1พี่น้อง รูด รูด 7 กับ 1รูด บ่เอาตัวใดเด่นดอก มันสิผิดพลาด เอาจังซี่ละ เอารูดทอกันไปโลดเนาะ 50 50 ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ รูด 7 รูด 1 จับคู่ จับคู่ 12 12 14 14 14 51 51 51 12 14 51 19 19 71 71 71 28 28 50 50 1 2 3 4 5 6 7 7 คู่พี่น้อง สามตัว สามตัวเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ สามตัว 6 7 1 671 0 0 0 19 019 019 451 451 สี่ตัว 26 71 71 2019 2019 แล้วก็ 6019 2019 2451 2451 51 2451 0 6 3 0 9 1 7 7 7 5 8 ปู่ขุน ทบทวนบัดนี้พี่น้อง กลมเด่นให้พี่น้องก่อนบัดนี้เนาะ จั่งทบทวนกันอีกเทื่อหนึ่ง 12 12 ตัดรองพี่น้อง 14 ก็ตัดรอง 51 ก็ตัดรอง 19 71 กลมเด่นเลยพี่น้อง เด่น 71 ก่อน 71 เด่น เด่นสิเด่นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ เด่นสองคู่กับ 19 ตัดรองคือ 51 28 กัน 50 กัน เด่น 6 7 1 กลมสามตัว จุดนี้รองพี่น้อง รอง สี่ตัวนั่นก็เด่นตามสามตัวนั่นนะพี่น้อง ตัวกลมเด่นก็ได้ เข้าใจกันแล้วเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอ เอา แคปหน้าจอ ลาวพัฒนา ของวันที่ 17 กรกฎาคมพี่น้อง วันจันทร์ที่ 17 ของปู่ขุน มาเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้อง บนล่าง เลขเคียงเลขวิ่ง เลขวิ่ง 7 กับ 1 รูด เลขเคียง เลขวิน 1 2 4 5 7 8 9 จับคู่ 12 กันรอง 14 รอง 51 รอง 91 กลมเด่น 71 เด่นมากๆ ฟันหนักๆ 71 28 กัน 50 กัน จัดหนัก 671 จัดรอง 019 จัดรอง 451 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดลาวพัฒนาของปู่ทุกจันทร์พุธศุกร์ละพี่น้อง ให้เบิ่งให้เห็นกันเนาะ ให้ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเข้ามาติดตามหลายๆ ให้ปู่ได้คะแนนสูงๆ นะ กะมื้อนี้กะ ของวันที่ 17 กะให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ กันเด้อ วันที่ 17 รวยกันต่อ โชคๆ หมานๆ ลาวพัฒนา มีแตกพี่น้องวันที่ 17 ให้พี่น้องเอฟซีทุกๆ คนผู้ติดตาม เฮงๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี